สวัสดีครับป๋า paluck tidgame นะครับ วันนี้อย่างที่สัญญานะครับ เราจะทำรีวิว อั้งชิดกงครับ หรือยาจกอุดรที่เป็นเจ้าของ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรครับ อั้งชิดกงขอเล่าประวัตินิดนึงแล้วกัน เขาเป็นมนุษย์ประมุขพรรคยาจกรุ่นที่ 18 ครับ โดยได้รับถ่ายทอดการถ่ายทอดวิชา 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรนะฮะมาจากเจ้าสำนัก ประมุขพรรคยาจกคนก่อนเนี่ย9ฝ่ามือ แล้วก็คิดอีก9ฝ่ามือครับ คือใน ฝ่ามือ พิชิตมังกรแกเนี่ยเทียบชั้นกับ รุ่นแรกๆแน่นะครับ เพราะว่า มันมาไม่ครบอ่ะ แต่ว่าเพลงกระบองของแกครับ ไอกระบองไม้เท้าตีสุนัขของแกเนี่ย จัดว่าอยู่ในกระบวนท่าอันดับต้นๆของ ในเรื่องมังกรหยกเลยนะครับ อั้งชิดกงเนี่ยอยู่ในเรื่องของมังกรหยกภาคหนึ่งครับ เป็นอาจารย์ของก้วยเจ๋งกับอึ้งยงครับ จริงๆเนี่ยแกไม่กะ แกกะจะไม่รับศิษย์ครับ แต่บังเอิญเห็นแกกินครับ เพราะว่าอึ้งยงทำอาหารอร่อยมากครับ ก็เลยรับก้วยเจ๋งเป็นศิษย์และถ่ายทอด วิชาไม้เท้าตีสุนัขกับ18พิชิตมังกรให้ครับไอ้ที่ยิงเราตายกันเปี้ยงเดียวหมดทีมนะฮะไอ้เนี่ยถ่ายทอดให้ คืออันที่จริงก็เลยต้องบอกว่า ก้วยเจ๋งในเรื่องเนี่ย ได้ดีเพราะเมียครับ คือถ้าอึ้งยงเนี่ยไม่ช่วย เอาอาหารมาล่ออังชิดกงเนี่ย กล้วยเจ๋งไม่มีวันนี้ครับ ไม่มีท่า18แฝงมุมพิชิตมังกรที่ยิงเราตายกันทั้งก๊กหรือว่าไม่สามารถประมุขพระยาจบได้ครับ โอเคครับ จบประวัติในนิยายเท่านี้ ดูเรื่องของตัวละครดีกว่าครับ ยาจกอุดรอั้งชิดกงนะครับ เป็นตัวละครสายไม้ตายครับ มีท่าไม้ตายคือ โจมตีหมู่ทั้งทีมครับ และลดป้องกันศัตรู2รอบ ลดเยอะแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันผมขอเปิดนี่ก่อน เดี๋ยวนะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยนี่ นี่ฝึกฝนจนนี่ up skill ครับ มีคนถามมาบ่อยครับว่าเฮ้ยอั้งชิดกงกับเย่นวอสิงห์ใครเก่งกว่ากัน เย่นวอสิงห์เนี่ยครับ skill เวล4 damage กลุ่ม 75% แล้วก็ โจมตีฝ่ายตรงข้ามลดลง 10% ครับ ส่วนอั้งชิดกงเนี่ยโจมตีกลุ่ม damage 75% เท่ากันครับ โอ้ยโทษครับเลย แต่ว่าศัตรูหมดลดป้องกันลด 20% ครับ เก่งเท่ากันไหม ตอบยากครับ คือถ้าใช้ป่าเยินเนี่ย ท่านพ่อตาเนี่ย เราจะลด โจมตีเขาให้ทีมเราถึกขึ้น แต่ของอั้งชิดกงนะฮะลดป้องกันเขาให้ทีมมันยิงแรงขึ้นครับ ก็ต้องเลือกครับว่าเป็นทีมบุกหรือทีมรับ อ๋อแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่ได้ยินบ่อยคือว่าเฮ้ยอั้งชิดกงเนี่ยลดป้องกัน 20% แล้วกับ เนี่ยฮะเจ้าสำนักเหิงซานเนี่ยใครแรงกว่ากันพุทธชงเปี้ยนเนี่ย พุทธชงเปี้ยนครับ พุทธชงเปี้ยนนะครับเป็นสาย buff ลดป้องกัน 40% ครับลดเยอะกว่าอั้งชิดกง2เท่าครับแต่อั้งชิดกงเนี่ยเขามาพร้อมกับ damage แถมไปด้วยครับชื่อท่ากวาดภูผา เพราะถ้าเกิดถ้าคิดจะทำ damage ด้วยไม่เน้น buff นะครับอั้งชิดกงแรงกว่าครับ โอเคครับถัดมาครับ ผมขอเทียบตัวใกล้เคียงคือเยี่ยนหวอสิงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเยี่ยนหวอสิงกันดีกว่า status ครับผม status ของอั้งชิดกงเนี่ยครับจัดว่า เทพในกลุ่มของตัวสายไม้ตายนะ คือนะเยี่ยนหวอสิงนะนี่เยี่ยนหวอสิง แกถึกกว่าเยี่ยนหวอสิงครับคือเริ่มต้นชีวิตแกเนี่ย2100 2157ครับเยี่ยนอยู่ที่1960ครับ แต่แกด้อยกว่าเยี่ยนหวอสิงที่ว่าโจมตีแกเบากว่าครับคือว่าโจมตีแกเริ่มต้นที่942ครับเยี่ยนโจมตีเริ่มต้นที่994แกป้องกัน384เยี่ยนป้องกัน372ฟื้นพลังเร็วเท่ากันครับความเร็วก็เท่ากันแขนเท่ากัน สรุปคือถ้าเกิดต้องการทำ damage หนักๆเนี่ย turn ที่1นะครับเยื่นยิงแรงกว่า แต่ turn ที่2กีตาร์อ้างชิดกงยิงแรงกว่าครับเพราะว่า ลดป้องกันฝ่ายตรงข้ามเข้าไปแล้ว ย้ำนะครับเรื่องใช้ตามสถานการณ์ถ้าอยากให้ทีมเราถึกใช้เยื่นดีกว่า ถ้าเกิดอยากให้ทีมเรายิงแรงใช้อ้างชิดกงดีกว่าครับ โอเคครับจบเรื่องของ เปรียบเทียบกับตัว damage ด้วยกันแล้วก็อีกตัวนึงดีกว่าไหม อิงเอสซือครับนี่ก็สายไม้ตายเหมือนกันครับ อันนี้เนี่ย อังชิดกงครับ เลือดเยอะกว่าป้องกันเยอะกว่า แต่แพ้เรื่องพลังโจมตีอีกแล้ว แต่ความเร็วเท่ากันแพ้เท่ากันครับ อันนี้จะแต่อันนี้ข้อแต่ถ้า turn 2อังชิดกงจะยิงแรงกว่าเพราะว่าป้องกันเขาทั้งทีมแล้ว คือสายบุกครับสรุปง่ายๆเลยอังชิดกงครับ แต่สายรับเนี่ยเยี่ยนวอสิงดีกว่าครับในกลุ่มสายไม้ตายนะ โอเคจากนั้นมาเรื่องของวาสนาบ้าง คนที่จะพูดกับอังชิดกงได้นะครับมีอยู่ คนแรกครับพิษประจิม ที่แรกได้ในกิจกรรมอยู่กันแหละ พิษประจิม คู่กับอังชิดกงเนี่ยถ้าคิดอยากว่าอังชิดกงเป็นตัวหลักนะครับ โลกในใช้พิษประจิมนะครับเพราะได้ป้องกันทั้งคู่ครับ แล้วก็ พิษประจิมนี่ถือเป็นตัวแทนที่ติดอันดับ top ของเวลสูงเลยนะครับควรจะดูกันไว้แต่ผมยังไม่มีมารีวิวนะ ชะตาต่อไปครับชะตาสยบมังกรครับถ้าเล่นมาเกิน10วันแล้วเก็บ point ดีๆเนี่ยน่าจะได้เฉียวฟงกันแล้ว อีกตัวนึงคือกล้วยเจ๋งครับ พวกนี้ใช้ฝ่ามือชินกรหมดเลย กล้วยเจ๋งเนี่ย น่าจะมีกันนะหลายคน คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า turn 1ครับอังชิกง ใช้ท่าไม่ตายได้ ลด 20% turn 2กล้วยเจ๋งยิงครับก็ไปหมดนะครับ แกเป็นเหมือนไม้ตายกึ่ง buff อะครับแกแบบลดป้องกันทั้งทีมเนี่ยมันทำให้กล้วยเจ๋งยิงแรงขึ้นมาก ส่วนเฉียวฟงถ้าเกิดเราขี้เกียจทำ5ดาวก็เก็บไว้เป็น1ดาวในทัพเสริมก็ได้ฮะเอาชะตาก็พอ แต่อย่าลืมนะครับว่า ถ้ามี2คนนี้อยู่ในทีมเนี่ยแล้วมีนี่อยู่ด้วยเนี่ยมันได้ชะตาถือมังกรนะครับ นั่นหมายความว่ากล้วยเจ๋งที่ยิงแรงที่แตกแล้วเนี่ยยิง ทะลุพุงยัน ยันลำไส้ใหญ่ครับ ตั้งแต่คอยันลำไส้ใหญ่ครับไปหมดครับถ้าโดนเนี่ย ยิงเปิดไปก่อน ครับแล้วครับ5ยอดฝีมือแห่งยุคครับอันนี้มาครบแล้วครับในแพทในกิจกรรมนี้ ตี30ชีวิต40อยากจะทีมอั้งชิดกงนะครับก็ไม่ยากครับ ปั้นเนี่ยฮะอั้งเป็นหลักนี่เป็นโล่เนื้อมีนี่คอย มีตาเฮงตรงเอียงนะฮะคอย ใบแผ่นข้าง2ตัว2ตัวนี้อาจจะยังไม่ใช้ครับเอาไว้ในทีม ทัพเสริมครับแล้วก็ใส่กล้วยเจ๋งไปตรงนี้ฮะใส่กล้วยเจ๋งไป วิธีเล่นก็ง่ายครับ turn 1 buff 2ไอ้นี่ buff อันนี้ลดป้องกัน turn 2กล้วยเจ๋งยิงตายหมดครับ วิธีคิดง่ายๆนะฮะ ทำจริงได้ทั้งอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นทีมที่น่าเล่นครับคือเนี่ย เอาสองนี้ออกเอากล้วยเจ๋งใส่ตัวนึงอะไรก็ได้ตามใจชอบ กดรับประกันครับถ้าอัพดีๆไส้แตกแน่นอน ถัดมาครับของวิเศษครับผมน่าจะเป็น หลักพันทองหมดเอ้ยหลักพันดงจิตแดงหมดนะครับมีอันนี้รู้สึกว่าจะได้จากอะไรนะ PK หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ชิ้นที่ควรเอาชิ้นแรกคือเนี่ยพิชิตมังกรครับ เพราะว่าตรงรีบวก 20% ทำให้ถ้าไม่แตกพิชิตกงแรงขึ้นมาอีก ถึงไหนละ อยากไม่ผมอยากรู้ว่ามันจับพลังจับมังกรเนี่ยได้จาก PK หรือเปล่าจะได้ประหยัดตังค์นะฮะ ดูซิ อันดับตกไปเยอะเลย ลองวันครับเดี๋ยวผมขอแลกเฉียวฟงมัน แลกละ จับมังกรนี่ฮะได้จากนี่ยังได้ 250,000 แต้ม ก็เล่นอาชิกรนะครับก็รอแลกจากนี่ฮะ1เล่ม โอเค ผมแลกก็เป็น1ดาวนะครับคำถามคือ เก่งไหม ผมบอกผมเคยพูดว่าในคลิปก่อนนะว่าเฮงเต็งเองเนี่ยไอคลิปข้างบนเนี่ย นี่มันหมายขึ้นมาตกใจครับ เฮงเต็งเองได้เก่งระดับ S บวกครับ อั้งชิดกงเนี่ยอย่างน้อยต้องระดับ S อะครับคือใช่เนี่ย9 ครึ่งเต็ม10อะ ในหมู่ตัวพร34นะไอ้นี่อย่างน้อยก็ต้อง9อะ คือมันลดป้องกันทั้งทีมอะแล้วมีกุ้ยเจ๋งคอยช่วยยิงเนี่ยมันไปนะครับไม่นับว่าเรามีธาริกาคอยบัฟด้วยหรือเปล่านะฮะ ถ้าคิดจากทีมที่มีกุ้ยเจ๋งอยู่อั้งชิดกง ไม่แลกไม่ได้ครับ เอามาใส่ทัพเสริมก็คุ้มแล้วอะ เป็นตัวที่ควรมีอย่างยิ่งครับ แล้วก็ เนี่ย คือผมเข้าใจว่าข้างบนเนี่ยกล้วยเจ๋งมันยอดนิยม แล้วยิ่งอั้งชิดกงเนี่ยถ้ามันอยู่ในทีมไม่ว่าจะเป็นทีมหลักหรือทีมเสริมเนี่ย ก๊วยเจ๋งยิงแรงแน่นอน ถ้างบถึงนะครับ มันจะมี2 choice ให้เลือกระหว่างเอาเฮงเต็งเอียง3ดาวกับอั้งชิดกง5ดาว ถ้ามีก๊วยเจ๋งบวกไปเยอะ5ดาวแล้วอั้งชิดกง3ดาว ไอ้5ดาวคุ้มกว่าเฮงเต็งเอียง3ดาวครับ แต่ถ้าไม่คิดจะเล่นทีมจับมังกรก็คือมีอั้งชิดกงเฉียวฟงก๊วยเจ๋งนะครับ อั้งชิดกงก็อาจจะมองข้ามไปก็ได้ครับใช้เฮงเต็งเอียงแทน คือ อั้งชิดกงมันจะแสดงผลได้ดีสุดนะครับตอนที่มันอยู่ก๊วยเจ๋งครับ ก็ต้องดูทีมว่ามีก๊วยเจ๋งหรือเปล่าถ้ามีใช้อั้งชิดกงไม่ผิดหวังแน่นอนครับ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครสงสัยอะไรก็ ถามได้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าจะถามในเพจpaluck tidgameก็ได้นะครับอยู่ข้างล่างแล้วส่วนรีวิวตัวอื่นผมทำ playlist ไว้ข้างบนครับกดเข้าไปดูครับอยากดูตัวไหนลองไล่ดูว่า playlist มีตัวไหนบ้าง ครับก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ